แสดงครับวันนี้ หกศูนย์เก้า Bedtime Story ครับได้ดูสองตอนแล้วเป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกก่อนเลยครับตรงๆเลยครับ
ก็จริงๆนะครับโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่แบบว่าเราอยากทำมาตั้งแต่เป็นตั้งแต่อ่านนิยายเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมาถึงวันนี้นะฮะวันที่จะได้เปิดห้องเนาะจะได้เปิดห้อง หกศูนย์เก้า เราก็ต้อง
ปลื้มใจไหม
จะบอกว่าปลื้มใจมากนะฮะแล้วก็สามารถทำที่จากตัวหนังสือให้ออกมาเป็นภาพ
ปลื้มใจมาก
แล้วก็ต้องขอบคุณทาง วี ที วี นะคะขอบคุณนักแสดงทุกคนเลยที่มาร่วมด้วยช่วยกันทำให้ห้องนี้มันอบอุ่น แล้วก็น่าอยู่ขนาดนี้ ก็ดีใจค่ะที่วันนี้จะได้เปิดห้องต้อนรับแฟนๆแล้วค่ะ
ครับแล้วก็ในนามบริษัท Oris Entertainment ก็ต้องขอบคุณผู้กำกับคนเก่งของเราด้วยนะครับ พี่ก๊อฟธันวารินครับที่แบบว่า
อืม อวยกันเองนะฮะ
<laughs> ที่แบบว่าสู้มาเพราะว่าจริงๆแล้วโปรเจกต์เนี้ยครับก็ทุกคนเคยคงเคยรู้ว่ามันเล่าเรื่องยากในการเล่าเรื่องแบบเอ่อเรื่องของ multiverse เรื่องของอะไรพวกนี้ครับก็เป็นอีกหนึ่งความท้าทายที่เราก็ตั้งคำถามไว้ว่าเอ๊ะหรือซีรีส์วายจะเล่าเรื่องพล็อตเดิมๆหรือเปล่า หรือมันมีอะไรที่มันแปลกใหม่ขึ้นบ้างนะครับก็เลยเป็นที่มาที่ไปของการไปคุยกับทาง วี ที วี ครับทาง วี ที วี เป็นยังไงบ้างครับทำไมถึงเลือกโปรเจกต์นี้
ก็ จริงๆสำหรับ วี ที วี นะคะ ก็อย่างที่ผ่านๆมาตลอดทั้งปี แล้วก็ที่เราเคยแจ้งไป คือเราก็จะมีทั้งซีรีส์วายแล้วก็ซีรีส์ไม่วายนะคะ อยู่ในโปรเจกต์ของ วี ที วี Original สำหรับเรื่องนี้ค่ะ ก็แน่นอนว่า โอเคในหนึ่งในซีรีส์วายซีรีส์วายคือหนึ่งเอ่อ flagship ของคอนเทนต์ที่เราอยากจะผลิตออกมาให้คนดูดู แล้วก็สำหรับตัว หกศูนย์เก้า Bedtime Story ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่พอเราเห็นพล็อตเรื่อง แล้วก็เอ้ยเรา มันไม่ มันหลุดออกมาจากกรอบซีรีส์วายทั่วไปที่เราจะได้นำเสนอในมุมใหม่ๆมา beyond ความเป็นอาซีรีส์รักธรรมดาทั่วไป เราก็จะมีเรื่องของมิติเวลาเรื่องของอะไรมาด้วย รวมถึงพอเราทราบว่าโอเค มีผู้กำกับมือฉมังนะคะ
อ่า
แล้วก็มีเหล่านักแสดงที่เราก็เชื่อมั่นว่าถ้าเกิดทุกคนที่เราได้ได้ร่วมงานด้วยได้มาทำงานร่วมกันในโปรเจกต์เนี้ยก็จะเป็นโปรเจกต์ที่น่าจะได้รับการตอบรับจากทางพี่ๆสื่อมวลชน แล้วก็จากทางแฟนคลับของเหล่านักแสดง แล้วก็ตัวเราแม้ว่าแม้แต่แฟนคลับของคุณผู้กำกับเองนะคะ ก็จะสามารถมารับชมกับเรื่องนี้ได้อย่างจุใจที่ วี ที วี ได้แน่นอนค่ะ
ครับ
เล่าเล่างานวันนี้ดีกว่าค่ะอ่าความ grand ในการเปิดตัวก็คือให้แฟนๆดูสองตอนแรกก่อนใครเลยเล่าเล่า
พิเศษมากครับพี่ก๊อฟ
ยังไงครับพี่โอ
ก็คือว่าในงานเนี้ยพิเศษมาก
ตบตบมุกตบมุกก็นิดนึงนะฮะ
ฉันฉันโยนไปแล้วเธอโยนกลับมา
ชงหนึ่งชงสอง
เป็นการชง
ชีวิตสู้กลับ
ขอ
ความ grand ของวันนี้พี่โย
ขอ ขออนุญาตตัดอันนี้ไปเลย
ครับความ grand ก็คือว่าครั้งนี้เป็นการแบบเรียกว่า World Premiere นะครับซึ่งการที่หนึ่งแปลว่าเรา on air สองตอนแรกของโลก แล้วก็ก่อนที่เราจะ on จริงวันที่สองธันวาคมนี้นะครับ คือปกติแล้วเราถ่าย on เอ่อ อี พี หนึ่ง on ในโรงเนี่ยเรามักจะถ่าย real time พร้อมกับที่แพลตฟอร์ม แต่ครั้งนี้คือพิเศษมากๆนะครับ ต้องขอบคุณ วี ที วี มากๆ ที่แบบว่าให้โอกาสแฟนๆพิเศษประมาณประมาณห้าร้อยกว่าคนวันนี้นะครับ ที่จะได้เป็นห้าร้อยท่านแรกของโลกที่จะได้เห็นเอ่อ World Premiere ของเรื่อง หกศูนย์เก้า Bedtime Story ครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเรื่อง หกศูนย์เก้า Bedtime Story เนี่ยนะครับ เพื่อพอทำเสร็จปุ๊บมันมีคอนเซปต์ว่าในเมื่อตัวละครมั่มดิว แล้วตัวละครต่างๆ นานาเนี่ยนะครับเขาต้องอยู่ในโลกคู่ขนานแล้วเขาต้องเลือกว่าชีวิตเขาจะเป็นยังไงต่อ จะข้ามโลกไปยังไงมา พิเศษก็คือว่าในเรื่องนี้ผู้ชมก็มีสิทธิ์เลือกตอนจบได้ด้วยตัวเองครับ คือเราจะมีตอนจบไว้กี่แบบพี่ก๊อฟโยนกลับ
จริงๆ เราก็มีตอนจบไว้ สอง แบบนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับคนดูว่าจะเลือกอยากจบแบบไหน ดูมาแล้วปุ๊บถึงตอนจบ เอ๊ะ เราจะเลือกประตูไหนดี
เออ
นะคะจะเข้าห้องนี้หรือจะออกห้องนั้น
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นซีรีส์ที่คนดูนะฮะสามารถเลือกตอนจบได้ด้วยตัวเอง
แล้วก็
ถ้าคนดูไม่อยากให้จบอะคะ
ครับ เออ
ได้ค่ะ ถ้าคนดู
ได้สิ
ไม่อยากให้จบนะคะ ย้อนไปดู อี พี หนึ่งนะคะใช่ไหมคะ
สมัคร วี ไอ พี ไว้ตลอดทั้งปีได้นะคะแล้วก็ดูวนอยู่อย่างนั้น
ใช่ค่ะ นะคะเราจะดูวนไปอย่างนั้นเลยนะคะ
เก่งอ่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่จบนะคะ เพราะฉะนั้นพี่ก็อยากให้คนดูเยอะ
ถ้าเกิดว่ามีเสียงเรียกร้องไม่แน่อาจจะมีซีซั่นต่อไปหรือเปล่า ขึ้นอยู่กับกระแสความนิยมของแต่ละท่านนะครับก็ฝากด้วย
อืม อ๋อ
ครับ ต้องถามนักแสดงด้วยว่าเขาอยากดูซีซั่นของเราต่อไปหรือเปล่าเออ
เราก็จะมี หกศูนย์แปด หกศูนย์เจ็ด หกศูนย์สิบ นะฮะ
น้องอมน้องฟุกเป็นไงครับ เล่นเรื่องนี้
เรื่องนี้ครับ
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงให้ขยับให้มันน้องตรงกลาง
ไม่เป็นไรครับได้ครับไม่ไม่เป็นไร
ขยับ ได้เลยได้เลยมาเลยมาเลยครับ
ครับ
มามาผัด
ครับผมขออนุญาตครับ
โยนลูกโยนลูก
พี่ออฟก่อนเลยนะครับ
โอ้รู้สึกเป็นเกียรติครับกับทาง วี ที วี นะครับคุณแป้งนะครับผมแล้วก็พี่ก๊อฟคุโยนะครับที่เลือกนะฮะเราแล้วก็ทุกๆคนมาในโปรเจกต์นี้คือโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่สร้างมาจากนิยายเราก็มีความกดดันเหมือนกันว่าเอ้ยแฟนๆนิยายแบบถ้าเขาจะแบบเป็นอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเราก็ทำเต็มที่ทุกคนนะครับผมเต็มที่ครับเนี่ยตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากตื่นเต้นมาก
ก็รู้สึกดีใจมากๆครับที่ได้มีโอกาสร่วมงานกับทาง วี ที วี ครับแล้วก็ต้องเอ่อดีใจมากๆเหมือนกันที่ทางได้ร่วมงานกับพี่ก๊อฟอีกครั้งอะไรเงี้ยครับก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่มันท้าทายความสามารถมากๆ เพราะว่ามันเป็นโลกคู่ขนานนะครับดังนั้นมันก็จะมีความยากอะไรต่าง
ยากเพราะว่าเอ่อบทของน้องมั่มอะครับน้องโอมเนี่ยปกติไม่เคยเล่นเป็นเพลย์บอยหรือว่าใช้ชีวิตเสเพลมาก่อนครับเขาก็จะเล่นเป็นเพลย์บอยสุดๆ แล้วก็ในขณะที่น้องฟลุ๊กอะครับก็ไม่เคยเล่นเป็นแบบเป็นประธานบริษัท
ครับ ใช่
ทำแบบอยู่ในเกมธุรกิจต่างๆ กดดันเล่า character ตัวเองนิดหนึ่ง
ต้องถามแบบว่าคือจริงๆ trailer ออกไปนี่คือฮือฮามาก ตอนนี้ก็คือสามแสนกว่าวิว
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
ปลื้มใจขอบคุณเนาะขอบคุณ
ขอบคุณ
กระแสตอบรับ
ทุกคนมากๆ
ของทุกๆ คนมากไม่ใช่เฉพาะเอ่อผู้ผู้ชมชาวไทยนะครับมา inter fan ด้วย อย่างถ้าเกิดว่าเราเห็นข้างหน้าเนี่ยจะมีการจัดเทศกาลช่อดอกมงดอกไม้จาก inter fan เยอะมากเลยครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่กลายเป็นว่าเราไม่ได้ทำผลิตซีรีส์ของคนไทยอย่างเดียว แต่กลายเป็นว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ของคนทั้งโลกไปแล้วครับ
ครับ
งั้นไหนๆวันนี้เดี๋ยวเราจะได้ดู อี พี หนึ่ง อี พี สอง แล้วแต่ว่าอยากจะให้แบบว่าได้ยินเสียงน้องทุกคน
ได้เลย
แนะนำว่าตัวเองแบบว่าใครรับบทอะไรกันสักนิดนึงดีกว่า
มา ได้เลยครับ
ครับเริ่มจากฟังฟังไหน
เริ่มจากมั่มดิวก่อนก็ได้ค่ะ
อ๋อ
ก็ต้องมั่มดิวแล้วแหละ
ให้เราออกได้ไหม
ไม่เป็นไรครับอยู่ด้วยกันได้เลยครับ
ครับผม
ครับน้ำดิวครับอ่ะ
ครับผมก็อมทิติวัฒน์นะครับรับบทเป็นมั่มครับผมมั่มก็จะเป็นอ่าชายหนุ่มนะครับผมจบสถาปัตย์มาก็แบบว่ามีความแบบเป็นแบบว่าไม่ค่อยสำเร็จเทเมาอยู่ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆไม่ไม่
หนักไปทางสำ
หนักไปทางสำเร็จเทเมาใช่แบบว่าไม่ค่อยเอาอ่าวเท่าไหร่ แล้วก็มีน้องสาวที่แบบว่าคอยเหมือนแบบจะคอยเบี่ยงให้เราเข้าเส้นเข้าเทจนมาเจอกับคนคนหนึ่งที่ทำให้เขาเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาลครับผม
ครับ ก็ฟลุกนะครับ รับบทเป็นดิวนะครับดิวนี่ก็ character คือจะเป็น perfectionist นิดนึงครับ คือเขาก็จะเกิดมาในครอบครัวที่ค่อนข้างจะแบบเจ้าระเบียบนิดนึง ดังนั้นตัวดิวนี่ก็จะมีความกดดันค่อนข้างสูงครับ ก็จะเห็นฟลุกใน character ที่มันแตกต่างจากที่เราเคยเล่น เพราะว่าในวัยนี้ก็จะเป็นวัยที่เราต้องมาดูแลธุรกิจแล้วก็เป็นวัยทำงานแล้วอะไรเงี้ยครับ เอมี่
ค่ะเอมี่นะคะรับบทเป็นมิ้นท์ค่ะ เป็นน้องสาวของพี่มั่มนะคะ แล้วก็เป็น
อีกโลกหนึ่งเป็นแฟนของ
ใช่อีกโลกหนึ่งเป็นแฟนของพี่ดิวนั่นเองค่ะ ก็เอ่อถ้า character ที่เป็นน้องสาวของพี่มั่มเนี่ยก็จะแบบมั่นๆหน่อย แต่พอแบบอยู่กับดิวก็จะเป็นแบบขี้อ้อนแล้วก็แบบเป็นแบบตามติดเขาเหมือนแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พาสเตอร์
พาสเตอร์
เอาฝั่งนี้ก็ได้พาสเตอร์
โอเคครับผมพาสเตอร์พลอยพิพัฒน์นะครับ ก็รับบทเป็นพี่วีนะครับ ก็เป็นแบบว่าคนเจ้าระเบียบครับ แล้วก็เป็นคนที่มีปมเรื่องความรักด้วยครับ แล้วก็มาพบรักครั้งใหม่ที่ผับออดิสนะครับ ก็เป็นโลกของฝั่งมั่มครับผมกำลังนึกๆอยู่ ครับผมครับผมรักครั้งใหม่ของผมนะครับ ในครั้งนี้ก็มีคู่ด้วยในในเอ่อหกศูนย์เก้า นะครับ ก็เป็น
เออ
พี่โปเต้นั่นเอง
ซึ่ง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  character เนี้ยมันไม่มีในวรรณนิยาย
นวนิยาย
เรามีการแปลงมา
คุโยบอกว่า คุโยบอกว่าจริง ๆ แล้วมันเป็นแบบว่าเป็นผู้หญิง ก็พยายามเล่นให้ soft เหมือนผู้หญิงเหมือนกัน
เดี๋ยวนะ ใช่เหรอ
โอ้โหไกลคำว่า soft มากพลาสเตอร์ อยากให้พูด
เนี่ยมันเป็นอย่างนี้จริง ๆ ครับ คู่กับพี่โปเต้ครับผม
ครับผมผมก็โปเต้นะครับ เล่นในในเรื่องเอ่อชื่อเกมครับ ก็เป็นหุ้นหัวเอ้ยขอโทษ
หุ้นส่วนหุ้นส่วนหุ้นส่วน
ตื่นเต้นไปหน่อยอ่ะในเรื่องผมก็เป็นหุ้นส่วนกับมั่มครับผมแล้วก็เป็นสไตล์คล้าย ๆกันครับ คือมาจากต่างจังหวัดด้วยกัน แล้วก็มาใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพ จนด้วยความเปิดผับนี้ แล้วผมก็จะคอยดูแลทุก ๆ อย่างเนี่ย มันทำให้ยอดเงินในของร้านอ่ะมันขาดขาดเกินเกินๆใช่ไหมครับ จนมาเจอพี่วีครับ ก็เลยรู้สึกว่านอกจากมาควบคุมร้านได้อะเขาก็ยังควบคุมหัวใจของเราได้ด้วยครับ
เขามาชอบเรา
ก็สวย
จริง
อ่ะพี่ทอมค่ะ
ครับผมเอ่อผมทอมจักริดนะครับ ก็เล่นเป็นพี่ต้นนะครับ เป็นพี่ชายคนสนิทของมั่มนะครับ ก็เป็นพ่อครัวอยู่ในผับ All This นะครับผม
อืม
อืมใช่แค่นี้แค่นี้พูดแล้วมาเยอะแยะ
ๆอ่าตามดูนะครับ ได้ได้
มาเพื่อนรักเพื่อนรักเพื่อนรัก
เลื่อนมาก็ได้ครับ
ขออนุญาตนะครับเชิญเลย
เป็นรักคนละเวง
เพื่อนรักคนละเวง
ครับผมอ่ะเกณฑ์ก่อนไหม
โอเค
เฮ้ยทำไมมีปล่อยคิวกันด้วย
เขานัดกันมาแล้ว
ครับสวัสดีครับเกสสรวุฒินะครับในเรื่องรับบทเป็นโจอี้นะครับโจอี้ก็จะเป็นเพื่อนในแก๊งของดิวอั๋นแล้วก็มินนะครับซึ่ง โจอี้เนี่ยจะเป็นอารมณ์เหมือนกับ เรียกว่าไงเป็นนักการทูตของกลุ่มเลยคือแบบคอยกาวใจของกลุ่มเลยคอยให้แบบเพื่อนๆกลับมารักกันอะไรอย่างนี้ครับไม่ตีกันครับผม
ครับผมเคนจิวศินครับรับบทเป็นอั๋นครับอั๋นก็อย่างที่บอกครับเป็นแก๊งเพื่อนเดียวกันครับเนี่ยครับก็ดิวมินแล้วก็โจอีก็อั๋นจะเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองหน่อยครับทำอะไรแบบว่าค่อนข้างอารมณ์ร้อนแล้วก็ทำเพื่อความต้องการของตัวเองเป็นหลักโดยบางทีก็ไม่ได้นึกถึงคนอื่นบ้างอะไรอย่างนี้ก็จะเป็นตัวที่ค่อนข้างสร้างปัญหาละกันใช้คำนี้ใช่ครับก็จะเป็นคู่ปรับกันใช่ครับ
ซึ่งเดี๋ยวสองคนนี้จะเป็นคู่ปรับและมีฉากบู๊กันนะฮะ
แอคชั่นเดือดมากบอกเลย รอดูกันด้วยครับ
จะมีตีต่อยกับเขาด้วย
ใช่
แต่ชีวิตจริงรักกัน
ชีวิตจริงรักกัน cut เสร็จปุ๊บกอดกันตลอด ครับผมประมาณนี้ฮะ
อีกสองคนนะคะมีอะตอมกับมิมี่
โอเค เชิญครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เอาเลยครับ
เอาเลยครับเอาเลยครับ
เอาเลยเอาเลย
สวัสดีครับผมอะตอมพัชรพลนะครับก็ในเรื่องรับบทเป็นปิงนะครับเป็นลูกน้องของพี่โอมนะครับหรือว่าพี่มัมก็จะ คอยเล่นดนตรีกับพี่โอมตลอดครับ
ก็สวัสดีนะคะมิมี่ค่ะรับบทเป็นน้องนุกก็คือตัวละครนี้ก็คือไม่มีอะไรมากคือพูดไม่คิดสร้างความปั่นป่วนไปเรื่อยค่ะประมาณนี้ค่ะก็เป็นลูกน้องของพี่โอมเหมือนกันค่ะก็ยังไงก็ฝากน้องนุกด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
เชิญพี่ก๊อฟกับพี่
พี่โอ
ครับพี่กับพี่โอ
ขา
นักแสดงท่านหนึ่ง
มาตลอดเลยตั้งแต่ประกาศจะทำจนวันนี้แล้วอะไรเงี้ยค่ะเตรียมรับความปังแค่ไหนคะเนี่ย
เตรียมแล้ว
อยากเตรียม
ปัง
อยากมาก
ก็อยากให้ปังอยู่แล้วนะจริงๆตั้งแต่แรกที่ทำเราก็อยากให้มันปังที่สุดเลยนะฮะแล้วก็ต้องขอบคุณแฟนคลับเพราะว่ากระแสที่ต่อเนื่องมาเนี่ยนะฮะกระแสทั้งแฮชแท็กเอยนะกระแสที่พอเราปล่อยภาพปล่อยโปสเตอร์ปล่อย trailer นะฮะซึ่งเดี๋ยวจะปล่อย เอ็ม วี อีกนะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องขอบคุณทุกคนจริงที่ feedback มาดีมากว่าเฮ้ยงานเรามันเป็นเขาเรียกว่าก็ขอบคุณนะที่เรียกว่างานคุณภาพงานละเอียดที่แบบว่าไม่ว่าจะเรื่องภาพนะฮะเรื่อง character เสื้อผ้าหน้าผมเราก็จัดแบบว่าเต็ม detail นะเต็มคาราเบลนะฮะเพื่อที่จะให้แบบว่างานออกมาดีที่สุด
ครับผมอยากอยากรับความปังนะครับแล้วก็เกิดว่าแต่มันจะรับไม่ได้ถ้าเกิดว่าว่ายังไม่ได้รับเสียงตอบรับที่ดีของผู้ชมเนาะ
ซึ่งวันนี้แหละตื่นเต้นวันนี้แหละก็จะเป็นแบบผู้ชมเขาเรียกว่ากลุ่มแรก
ห้าร้อยคนแรก
ใช่ที่ต้องเก็บความลับเอาให้อยู่ด้วยนะฮะเพราะว่า ถึงต้องต้องเก็บไปถึงถึงวันที่สองเนาะใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องคอยบอกแฟนคลับอยู่เหมือนกันวันนี้ว่าทุกอย่างที่เห็นในวันนี้ก็อย่าเพิ่ง spoil นะครับ
แม้คันปากอะเล่าได้ไหม
พี่โยนี่แหละประจำเนี่ย
ตัวตัวปล่อยหลุด
คน spoil เนี่ย
เราจะติดตามซีรีส์เรื่อง นี้อะไรยังไงได้บ้างคะจากที่ไหน
ครับเชิญคุณแป้ม
ค่ะ
โอเคงั้นขออนุญาตฝากนะคะ
ครับ
ก็คือสามารถดูเอ่อ หกศูนย์เก้า Bedtime Story ได้ค่ะ ได้ที่ วี ที วี นะคะ สามารถคือจริงๆ แล้วอย่างเรื่องเนี้ยค่ะ เราดูได้พร้อมกันทั่วโลก ไม่ใช่แค่ในประเทศไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ประเทศไหนอยู่พื้นที่ไหนเนี่ยค่ะสามารถดูได้
ถ้ามีแอป วีที วี
สามารถโหลดแอป วี ที วี ใน App Store หรือ Play Store ได้เลยนะคะ ส่วนเราก็จะมีข่าวดีว่าโอเคสำหรับแฟนญี่ปุ่น เราก็ดูที่ Rakuten ที วี นะคะ เพราะว่าเราสามารถ sub license ให้น้องๆ ไปโชว์อยู่ในในแอปพลิเคชันของญี่ปุ่นรวมถึงอาจจะมีในช่องทีวีของญี่ปุ่นในเร็วๆนี้ด้วย
มี
น้องๆพูดภาษาญี่ปุ่นเลยหรือเปล่าคะ
นะคะ โอ้ยเขาเขาสัมภาษณ์ญี่ปุ่นกันไปหมดแล้วค่ะ
เตรียมเลยเดี๋ยวจะเตรียมเลย
เดี๋ยวรอ
มาม่า
ติดตามได้ติดตามได้นะคะ แล้วก็ขอฝากนิดนึงค่ะ ก็คือในตัวของซีรีส์นะคะ สามารถรับชมฟรีได้ทุกๆวันศุกร์นะคะสองทุ่มแต่ถ้าสมมุติว่าจริง ๆ ดูแล้วมันไม่มันมันยังไม่จุใจพอเราสำหรับสมาชิกเอ่อ วี ไอ พี นะคะ สามารถดูเพิ่มอีกหนึ่งตอนได้เลยนะคะก็ดูล่วงหน้าได้เลยค่ะ
ดูล่วงหน้าได้อีกเหรอครับอ๋อ
เพราะฉะนั้นก็คือ
อืม
เอ่อถ้าหลบ spoil ไม่ไหวก็สมัคร วี ไอ พี นะคะทุกคน
ก็สนับสนุนให้สมัคร วี ไอ พี นะคะ
ใช่
แล้วก็ดูวนไปเรื่อยๆนะคะ
ใช่ค่ะ
ครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณ
ค่
ขอบคุณค่ะ
นะครับขอบคุณ
ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณ
ครับ
คะ
ค่ะ